บทที่ ห้าสิบ เปิดกล่องออนไลน์บัฟพิษ เมื่อเห็นดวงตาแปลกๆของคินเฟงชายคนนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เขารู้สึกอยู่เสมอ จิ๋วอยู่ที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเกย์เล็กน้อย ดังนั้น เขาจึงเงยหน้าขึ้นแล้วพูดกับชายชราที่อยู่ด้านข้างว่า เจ้านายกล่องอยู่ไหน ขอสิบอันมาให้ฉันหน่อย ไอไอไอ ชายชราไอสองครั้งแล้วพูดอย่างใจเย็นกับชายคนนั้น น่าเสียดายที่คุณมาสายเกินไป กล่องเพิ่งจะขายหมด ขายหมดแล้ว ชายคนนั้นประหลาดใจเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คาดคิดว่าทันทีที่เขาหาเงินได้มากพอที่จะซื้อกล่อง กล่องนั้นก็จะขายหมด ในเวลานี้ชายชราหยิบกล่องของขวัญออกมาโดยตรงและมอบให้กับคินเฟงซึ่งอยู่ข้างๆแล้วพูดว่า ท่านพานะท่านนี่คือสิ่งที่คุณต้องการ ใช่ ฉินเฟิงเอื้อมมือออกไปหยิบกล่องของขวัญเก็บของ ช่วงเวลาต่อมาเสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้ใช้เหรียญทองไป หนึ่งพัน ดับเบิลยู และซื้อ Desolate Ancient Dust Seal Box ดอกจันสิบได้สำเร็จ จุดจุดจุด สิบกล่อง เหรียญทอง หนึ่งพัน ดับเบิลยู ไม่แพง แต่สำหรับผู้เล่นทั่วไปพวกเขาอาจจะล้มละลายหากซื้อกล่อง และถ้าคุณต้องการทำสิ่งที่ดีก็ไม่ต่างจากการพนัน ในเวลานี้หลังจากที่คินเฟงซื้อกล่องแล้วเขาก็เดินอย่างรวดเร็วไปที่ประตู แต่ในเวลานี้ชายคนนั้นหยุดคินเฟง พี่ใหญ่จิวโย ครับคุณช่วยขายกล่องให้ฉันหน่อยได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของชายคนนั้นฉินเฟิงก็มองไปที่รหัสของอีกฝ่าย ถ้าเดิมพันอีกครั้งก็สับมือได้เลย จุดจุดจุด เมื่อเห็นชื่อนี้คินเฟงก็ตกตะลึง ชื่อนี้น่าทึ่งจริงๆ คนดี เกรงว่าคนนี้ไม่ใช่นักพนันมืออาชีพ ในเวลานี้ฉินเฟิงมองไปที่ชายตรงหน้าแล้วพูดโดยตรง ยังมีกล่องขายอยู่ที่พิกัด หกร้อยสิบเอ็ด และ หกร้อยสิบเอ็ด คุณสามารถซื้อได้ที่นั่น แต่พี่ชายเดี่ยวโชจ้องไปที่คินเฟงไม่รู้ว่าทำไมเขามักจะมีความรู้สึกแปลกๆราวกับว่าเขาไม่ได้ซื้อกล่องของคินเฟงเขาจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ลางสังหรณ์นี้ทำให้เขารู้สึกหดหู่เล็กน้อย อย่างไรก็ตามลางสังหรณ์ส่วนใหญ่ของเขาไม่ถูกต้อง หากแม่นก็ไม่มีทางที่จะแพ้การพนันได้เสมอไป ในเวลานี้เขาถอนหายใจและพูดกับคินเฟง เอาล่ะ พิกัดของบอส หกร้อยสิบเอ็ด หกร้อยสิบเอ็ด หรือเปล่า ใช่ ฉินเฟิงพยักหน้า หลังจากได้ยินคำพูดของคินเฟงแล้วช็อปแฮนก็รีบเร่งไปยังพิกัดนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะหยุด ฉินเฟิงมองดูแผ่นหลังของเขาและสงสัยว่าเขามากเกินไปหรือเปล่า จุดจุดจุด ส่ายหัว ฉินเฟิงมองดูกล่องปิดผนึกฝุ่นโบราณสิบกล่องที่เขาได้รับอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นคินเฟงเลือกที่จะเปิดสามคนแรกโดยตรง นำกล่องปิดผนึกฝุ่นโบราณสามกล่องออกจากช่องเก็บของแล้วเปิดทั้งหมด ทันใดนั้น กล่องธรรมดาธรรมดาก็ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ เมื่อเปิดกล่องเหล่านี้สิ่งของมากมายก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคินเฟง ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ ดาบยาวเก่า เหล็กดำ ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ พวงเหล็กที่ไร้ประโยชน์จำนวนหนึ่ง ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ ยาพิษที่ไม่รู้จัก ระดับพระเจ้า จุดจุดจุด ยาพิษหรือระดับเทพ คินเฟงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย หลังจากเปิดกล่องสามกล่องก่อนขวดยาพิษสูงก็ถูกดึงออกมา รายได้เท่านี้ก็ไม่เลว ในเวลานี้ฉินเฟิงเปิดแอร์ผงยาพิษโดยตรงและมองไปที่มัน ยาพิษที่ไม่รู้จักระดับพระเจ้า ระดับหนึ่ง ระดับ ระดับพระเจ้า เอฟเฟกต์หลังการใช้งานมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Unknown Poison เมื่อโจมตีศัตรูทำให้ศัตรูติดสถานะลบ แอล วี เก้าสิบเจ็ด Unknown Poison เป็นเวลา สาม นาที สามารถสกัดได้ ข้อจำกัด สามารถใช้ได้เฉพาะอุปกรณ์โจมตีระยะประชิดเท่านั้น บทนำ ยาพิษที่ไม่รู้จักดูเหมือนว่าจะมีตัวเลขคลุมเครืออยู่บนนั้น จุดจุดจุดพิษไม่ทราบระดับ เก้าสิบเจ็ด ระดับนี้จะน่ากลัวหน่อยๆ โดยทั่วไปแล้วภาวะเป็นพิษสูงหรือสภาวะเชิงลบล้วนมีระดับ ระดับ เก้าสิบเจ็ด ไม่ใช่สารพิษที่ไม่รู้จักแอลมันใกล้จะถึงขีดจำกัดระดับ หนึ่งร้อย แล้ว มันมีพิษร้ายแรง เมื่อพิษชนิดนี้ถูกเพิ่มเข้าไป ความเสียหายที่ซ้อนทับจะสูงมาก หากดึงเอฟเฟกต์นี้เป็น buff ระยะเวลาจะกลายเป็นแบบถาวรซึ่งค่อนข้างน่ากลัวเล็กน้อย พิษไม่จำกัดเสียเลือดไม่จำกัด นี่ แม้แต่น้ำแร่ก็ไม่ให้เขาด้วย น้ำแร่จะตาย เอฟเฟกต์นี้รับเลย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาของคินเฟงก็สว่างขึ้น และเขาเลือกที่จะสกัดโดยตรง คำแนะนำ คุณได้สกัดเอฟเฟกต์พิเศษของ Unknown Poisonous Potion God Grade สำเร็จแล้วและคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ จุดจุดจุดหลังจากแยก buff ออกมาแล้วฉินเฟิงก็คลิกตรงไปที่ buff ที่เพิ่งได้รับมาและมองไปที่มัน buff พิษไม่ทราบสาเหตุ ผลกระทบ หลังจากใช้งานมันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์พิษไม่ทราบ เมื่อโจมตีศัตรูทำให้ศัตรูติดสถานะลบ แอล วี เก้าสิบเจ็ด Unknown Poison ตลอดไป จุดจุดจุดพิษไม่ทราบระดับถาวรระดับ เก้าสิบเจ็ด เมื่อเห็นพิษนี้คินเฟงจึงต้องการหาผู้เล่นมาลองใช้ แต่หลังจากคิดได้แล้วฉันก็เลือกที่จะเปิดกล่องต่อ บ้างก็ถึงเวลาลองเปิดคลื่นกล่องดูก่อน หลังจากเปิดกล่องทั้งสามกล่องแล้วคินเฟงก็หยิบกล่องออกมาสี่กล่องโดยตรง จากนั้นเปิดทั้งหมดโดยตรง ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับกริชพระจันทมินระดับทอง ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับ Star Mine Crystal Purple Gold ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับเหรียญทอง ดอกจันสิบ ติ้งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับหนังสือทักษะการอัญเชิญธาตุไฟ จุดจุดจุดหลังจากเปิดกล่องแล้วฉินเฟิงก็จับตาดูหนังสือทักษะอัญเชิญธาตุไฟโดยตรง หนังสือทักษะการอัญเชิญธาตุไฟ ระดับ ยี่สิบ ผลกระทบ หลังจากใช้งานคุณสามารถเรียนรู้ทักษะอัญเชิญธาตุไฟได้ เอฟเฟกต์การโจมตีของทักษะคือ คุณสามารถเรียก Fire Elemental Giant level เดียวกันมาต่อสู้เพื่อคุณได้ และธาตุไฟจะคงอยู่เป็นเวลาหนึ่งนาที สามารถสกัดได้ เวลาทำความเย็น สาม นาที ข้อจำกัด อาชีพนักมายากล บทนำ เวทอัญเชิญธาตุไฟระดับต่ำ จุดจุดจุดเทคนิคการอัญเชิญนี้มีผลเช่นเดียวกับกรงเล็บมังกรฟ้าของคินเฟง ทุกคนกำลังเรียกตัว แต่เทคนิคการอัญเชิญนี้อาจจะดูธรรมดาไปหน่อย เพียงเรียกยักษ์ธาตุไฟธรรมดามาช่วยในการต่อสู้ โดยไม่ลังเลคินเฟงเลือกที่จะสกัดเอฟเฟกต์พิเศษโดยตรง คำแนะนำ คุณได้สกัดเอฟเฟกต์พิเศษของหนังสือทักษะการอัญเชิญธาตุไฟสำเร็จแล้วและคุณได้รับ buff ใหม่โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ บทที่ ห้าสิบเอ็ด อาชีพที่ซ่อนอยู่ พรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์ หลังจากได้รับ buff ใหม่ฉินเฟิงยังคงนำกล่องสามกล่องสุดท้ายออกมาต่อไป จากนั้นทั้งหมดก็เปิดออกในหนึ่งลมหายใจ เมื่อกล่องถูกเปิดขึ้นแสงสีทองพราวสามดวงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคินเฟง ท่ามกลางแสงสว่างม้วนหนังสือธรรมดาธรรมดาลอยอยู่ในอากาศอย่างเงียบๆ นอกจากม้วนหนังสือแล้วยังมีรูปปั้นสีดำและกองเหรียญทองอีกด้วย หลังจากที่คินเฟงเปิดรายการทั้งสามนี้ก็มีการประกาศระดับโลกชุดหนึ่งดังขึ้น ประกาศทั่วโลก ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่น จีเวียว ภูมิภาคจีน สำหรับการเปิด กล่องปิดผนึกฝุ่นโบราณอันรกร้าง และได้รับ คัมภีร์ถ่ายโอนเวทมนต์ต้องห้าม เท่านั้น สำเร็จแล้ว ประกาศทั่วโลก ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่น จีเวียว ภูมิภาคจีน สำหรับการเปิด กล่องปิดผนึกฝุ่นโบราณรกร้าง และได้รับ ประติมากรรมเทพธิดาแห่งความตาย สิ่งประดิษฐ์ได้สำเร็จ ในเวลานี้ผู้เล่นหลายคนต่างตกตะลึงหลังจากได้รับประกาศระดับโลก งานลับมีอย่างเดียวเหรอสุดยอดงานลับอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ คนดีเอฟเฟกต์ประติมากรรมของเทพีแห่งความตายนั้นอุกอาจเกินไป ฮ่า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 มันพิเศษมากอูหวงโชคนี้ไม่มีใคร ฉันพิเศษมากทำไมฉันเปิดกล่องไม่ดีทุกครั้งที่เปิดกล่อง ทำไมเจ้านายถึงถอดทันทีที่เปิดออก เป็นเพราะโชคไม่ดีจริงหรือ อย่าบอกนะว่าฉันช่วยยายข้ามถนนทุกวันแต่เปิดกล่องแล้วไม่ได้ของดีอะไรเลย มันเป็นเรื่องของคนฉันรู้สึกว่าฉันหนาวโดยพื้นฐานแล้วในชีวิต เมื่อผู้เล่นเหล่านี้กำลังพูดถึงเรื่องนี้ เสียงประกาศจากโลกอื่นก็ดังขึ้น ประกาศโลก ผู้เล่น วางเดิมพันและสับมือ เปิด กล่องปิดผนึกฝุ่นโบราณ และรับกริดสัญญาแห่งความตาย สิ่งประดิษฐ์ได้สำเร็จ ในเวลานี้เมื่อได้ยินประกาศของโลกนี้ผู้เล่นก็รู้สึกไม่พอใจอีกครั้ง และคินเฟงที่เพิ่งเปิดไอเทมจำนวนหนึ่งก็หลงทางเล็กน้อย นี้จะดีมากถ้าคุณเดิมพันในมือของคุณ คุณสามารถเปิดกล่องที่อื่นได้ไหม คุณสามารถเปิดสิ่งประดิษฐ์ได้หรือไม่ ในเวลานี้คินเฟงส่ายหัว แม้ว่าสิ่งประดิษฐ์จะแข็งแกร่งแต่คินเฟงก็ไม่ขาดตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือทะลุขีดจำกัดเลเวลก่อนที่จะเปลี่ยนงาน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องอื่น ในเวลานี้ ชินเฟิงมองเห็นสิ่งที่เขาได้รับต่อหน้าต่อตาเขาโดยตรง คัมภีร์การถ่ายโอนเวทมนต์ต้องห้าม unique ระดับหนึ่ง จำกัด เก้าหกเจ็ด เท่านั้น เอฟเฟกต์หลังจากใช้คัมภีร์คุณสามารถเปลี่ยนอาชีพของคุณให้เป็นอาชีพเดียว Forbidden Magic Mage ข้อจำกัด สำหรับการใช้งานระดับมืออาชีพของ Mage เท่านั้น บทนำ ม้วนอาชีพนักเวทในสมัยโบราณเรียกว่าอาชีพที่ต้องห้ามและแย่มาก ดูเหมือนว่าจะบันทึกวิธีการก้าวหน้า เมื่อเห็นเลื่อนอาชีพต่อหน้าเขา ฉินเฟิงก็รู้สึกสงบมาก คัมภีร์อาชีพที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นอาชีพที่ซ่อนอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาชีพนักเวท Forbidden Magic Mage สามารถเสริมทักษะทั้งหมดและเปลี่ยนให้กลายเป็นการมีอยู่ของ Forbidden Magic ที่น่าสะพรึงกลัว และอาชีพนี้เหมาะกับระบบปัจจุบันของคินเฟง การสกัด buff ที่มีประสิทธิภาพสามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยความสามารถระดับมืออาชีพ ดังนั้นเขาจึงเลือกอาชีพตรงหน้าเป็นอาชีพหลักแรกของเขาโดยตรง ในเวลานี้หลังจากที่พยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ฉินเฟิงก็หยิบรอกขึ้นมาทันทีและเลือกใช้มันทันที ทันใดนั้นม้วนหนังสือก็แตกสลายกลายเป็นลำแสงและไหลท่วมเข้าสู่ร่างกายของคินเฟง หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีแสงสีทองก็โผล่ออกมาจากร่างกายของคินเฟง คำแนะนำ คุณย้ายงานสำเร็จแล้ว คุณได้รับอาชีพที่ซ่อนอยู่เพียงอาชีพเดียว Forbidden Magic Mage คำแนะนำ คุณได้รับพรสวรรค์ระดับมืออาชีพ พลังต้องห้ามระดับหนึ่ง ติดตัว ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นและเลเวลปัจจุบันคือ เลเวล สิบเอ็ด ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนระดับของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว และระดับปัจจุบันคือ เลเวล สิบสอง ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนเลเวลของคุณเพิ่มขึ้นและระดับปัจจุบันคือ ไอ วี สามสิบ ติ๊งตรงเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับคะแนนคุณสมบัติฟรี หนึ่งร้อย คะแนน คำแนะนำ ระดับของคุณถึงจุดคอขวดแล้วโปรดทำงานโอนย้ายงานที่สองให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดและทำลายขีดจำกัดบนของระดับ คำแนะนำ คุณได้รับภารกิจโอนย้ายงานที่สองของนักเวทเวทมนต์ต้องห้าม คินเฟงได้ยินชุดคำสั่งของระบบนี้และหายไปเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าปัญหาคอขวดขององค์การโอนงานครั้งที่สองสำหรับอาชีพนี้จะอยู่ที่ระดับ สามสิบ เราต้องรู้ไว้ว่าในแต่ละสายอาชีพจะมีปัญหาคอขวดในการเปลี่ยนอาชีพทุกๆสิบระดับ แม้แต่อาชีพที่ซ่อนอยู่ก็ไม่มีข้อยกเว้น เนื่องจากขีดจำกัดสูงสุดของอาชีพถูกกำหนดโดยคอขวดขององค์การโอนงาน โดยทั่วไปแล้วทุกอาชีพจะมีปัญหาคอขวดในการโอนงานถึงสิบข้อ จากการย้ายงานครั้งแรกที่ระดับสิบไปจนถึงงานโอนงานที่ระดับหนึ่งร้อยหมายความว่าอาชีพนี้ถึงจุดสูงสุดแล้วและเป็นการยากที่จะปรับปรุงต่อไป ดังนั้นจึงจำเป็นที่ผู้เล่นจะต้องได้รับเทพเฮดฝ่าฟันอุปสรรคของมืออาชีพอีกครั้งและบรรลุตำแหน่งเทพ และเวทมนต์ต้องห้ามที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นคอขวดที่ระดับสามสิบเหรอ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรมีพานกิจการโอนย้ายทุกๆสามสิบเลเวลและจำนวนพานกิจการโอนงานสูงสุดคือสิบครั้งและคินเฟงยังสามารถไปถึงระดับสองร้อยเจ็ดสิบอีกด้วย ความน่ากลัวของอาชีพนี้เพียงขอบเขตสูงสุดของอาชีพเท่านั้นทำให้คินเฟงตกใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตามยิ่งขีดจำกัดบนสูงเท่าใดการเปลี่ยนงานก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ฉินเฟิงก็เปิดแผงทักษะขึ้นมาก่อนและมองไปที่พรสวรรค์ระดับมืออาชีพที่เขาเพิ่งได้รับมา พลังต้องห้าม ไอ วี หนึ่ง ติดตัว ระดับหนึ่ง ลำดับที่เท่ากัน หนึ่ง เวลาโจมตีของทักษะทั้งหมดบวกห้า สอง เวลา cooldown ของทักษะทั้งหมดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ทักษะทั้งหมดใช้ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทมนต์ สี่ ระยะเวลาการปลดปล่อยทักษะทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขโปรโมชั่น ทำภารกิจโอนงานที่สองให้สำเร็จ บทนำ พลังต้องห้ามนี่คือพลังที่น่าสะพรึงกลัวของเทพเจ้าดูไค เมื่อเห็นพรสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของคินเฟงก็หรี่ลง เอฟเฟกต์แฝงของพรสวรรค์นี้แข็งแกร่งมาก จำนวนการโจมตีของทักษะทั้งหมดบวกห้า เอฟเฟกต์การเสริมพลังนี้ทำให้ทักษะการโจมตีเดี่ยวทั้งหมดของคินเฟงกลายเป็นทักษะการโจมตีแบบกลุ่มโดยตรง เพิ่มความเสียหาย output ทันที ห้า เท่า ระยะเวลาทำความเย็นของทักษะทั้งหมดคือลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เอฟเฟกต์นี้มีผลช่วงเวลาการโจมตีของคินเฟงเพื่อแยกทักษะขั้นสูงไปเป็น buff ในอนาคตก็จะลดลงอย่างมากเช่นกัน แม้ว่าคินเฟงจะสามารถสะสมตามจำนวนหนังสือทักษะได้ แต่หนังสือทักษะบางเล่มก็หายากมาก และการลดลงนี้สามารถช่วย คินเฟงได้มาก แน่นอนว่าเอฟเฟกต์ที่สามนั้นค่อนข้างจืดชืด ทักษะทั้งหมดใช้ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมานา คินเฟงไม่ได้ใช้ค่าเวทมนต์เลยในตอนนี้ การลดการลดมานานี้สามารถเพิกเฉยได้ สำหรับเวลาปล่อยครั้งสุดท้ายของทักษะทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทักษะการโจมตีกลุ่มหรือทักษะส่วนบุคคลบางส่วนที่ถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง และระยะเวลาเป็นสองเท่า ถือได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ความเสียหายสองเท่าซึ่งมีความแข็งแกร่งมากเช่นกัน และที่สำคัญที่สุดนี่เป็นเพียงพลังต้องห้ามที่ระดับหนึ่งเท่านั้น หากพลังของข้อห้ามนี้เพิ่มขึ้นหลังจากเปลี่ยนอาชีพ ผลกระทบจะน่ากลัวมาก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คินเฟงก็รู้สึกว่าคลื่นเลือดนี้ได้รับมันแล้ว หลังจากอ่านความสามารถพิเศษที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ฉินเฟิงก็เพิ่มคะแนนคุณสมบัติฟรีทั้งหมดที่เขาได้รับให้กับสติปัญญา หลังจากทำเช่นนี้เขาก็เปิดแผงงานและดูผ่านกิจการถ่ายโอนที่เขาได้รับ ภารกิจโอนย้ายครั้งที่สองของปรมาจารย์เวทมนต์ต้องห้าม ระดับ เอส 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 เนื้อหาภารกิจ ผู้เล่นคนเดียวตามล่าบอสสีม่วงทองสิบตัวที่สูงกว่าระดับที่สิบของตัวเองและทำการโอนย้ายงานครั้งที่สองให้เสร็จสิ้น เป้าหมายภารกิจ บอสระดับซิจิน เศษศูนย์ส่วนสิบ รางวัลสำเร็จภารกิจ หนึ่ง ความสามารถระดับมืออาชีพขั้นสูง สอง กล่องของขวัญอาชีพนักเวท ทองม่วง ดอกจันหนึ่ง ค่าปรับภารกิจล้มเหลว ไม่มี ขีดจำกัดภารกิจ ไม่มี บทนำ หากคุณต้องการได้รับพลังแห่งข้อห้าม คุณต้องทนทุกข์ทรมานจากความตาย ฆ่าบอสสีม่วงทองสิบตัวที่สูงกว่าสิบระดับเหรอ ข้อกำหนดนี้เป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้เล่นทั่วไป บางทีงานนี้เพียงอย่างเดียวอาจต้องขอราคาสูงในการเลื่อนระดับ แต่สำหรับคินเฟงงานนี้เป็นเรื่องง่ายและสามารถทำได้แบบสบายๆ หลังจากดูภารกิจแล้วฉินเฟิงก็หันความสนใจไปที่ไอเทมอื่นที่ได้รับจากช่องเก็บของ ประติมากรรมเทพีแห่งความตาย สิ่งประดิษฐ์ ระดับ หนึ่งร้อย คลาส สิ่งประดิษฐ์ เอฟเฟกต์พิเศษของโบนัสอุปกรณ์เสริม หนึ่ง หลังจากสังหารศัตรูแล้วโทษประหารชีวิตคือบวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สอง หลังจากสังหารศัตรูแล้วคู่ต่อสู้จะ drop อุปกรณ์และเหรียญทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติ สาม เทพีแห่งความตาย ความชื่นชอบบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อจำกัด ไม่มี ความทนทาน หนึ่งพัน ดับเบิลยู หนึ่งพัน ดับเบิลยู บทนำ รูปปั้นเทพีแห่งความตายดูเหมือนจะมีพลังแห่งความตายอันแข็งแกร่ง ฉินเฟิงจ้องมองไปที่เอฟเฟกต์โบนัสพิเศษของรูปปั้นนี้ และรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เอฟเฟกต์ของรูปปั้นเทพีแห่งความตายนี้เป็นสิ่งที่คนน่ารังเกียจต้องมี เอฟเฟกต์พิเศษประการแรกคือโทษประหารชีวิต บวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หลังจากสังหารศัตรู เดิมทีการฆ่าคนลดลงหนึ่งระดับด้วยเอฟเฟกต์นี้ลดระดับโดยตรงสิบระดับ คนดีถ้าผู้เล่นระดับสูงพบกับฉินเฟิง เขาจะพบกันบนดาดฟ้าทันทีที่เสียชีวิต หากคุณเพิ่มศัตรูคนที่สองเพื่อฆ่า คู่ต่อสู้จะ drop ไอเทมและอุปกรณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์ของเหรียญทองโดยอัตโนมัติ หากคุณลดระดับคุณจะ drop หนึ่งระดับและเหรียญทองของอุปกรณ์และอุปกรณ์ครึ่งหนึ่งจะหายไป ความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้กับการล้มละลายคืออะไร สำหรับเทพธิดาแห่งความตาย ตัวสุดท้ายความชื่นชอบบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบนี้ไม่มีรสจืดชั่วคราว แต่หากได้พบกับเทพีแห่งความตายองค์นี้ในอนาคต โบนัสความโปรดปรานนี้อาจมีผลกระทบที่ไม่คาดคิด คินเฟงเหลือบมองที่ระดับของอุปกรณ์ ระดับหนึ่งร้อย ไม่มีทางที่จะสวมใส่มันได้ในขณะนี้ นี่ไม่มีอะไรเลยใส่ไว้ในช่องเก็บของชั่วคราวรอให้ฉินเฟิงได้รับ buff จำกัดเลเวล จากนั้นอุปกรณ์ก็จะเหมือนเดิม หลังจากนับกำไรทั้งหมดแล้วคินเฟงก็ออกจากที่นี่โดยตรง และต่อไปสิ่งที่คินเฟงต้องทำคือการไปที่บ้านประมูลซื้อหนังสือทักษะอุปกรณ์และยาต่างๆและเพิ่มเอฟเฟกต์ buff ของเขาเอง ณ ขณะนี้ คินเฟงเปิดแผนที่โดยตรงทำเครื่องหมายที่ตั้งของบ้านประมูล และรีบไปยังจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาคินเฟงก็มาถึงบ้านประมูลโรแลนด์ บ้านประมูลโรแลนด์ตั้งชื่อตามนามสกุลของผู้ก่อตั้งโรแลนด์ บ้านประมูลแห่งนี้เกือบจะเป็นร้านประมูลที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรสงคราม ไม่ใช่หนึ่งในนั้น ดังนั้นก็ไม่เป็นไรที่จะมาที่นี่เพื่อซื้อของ สิ่งที่คุณต้องการตราบใดที่คุณมีเหรียญทองเพียงพอ ร้านประมูลลูโอชวนก็สามารถจัดหาให้คุณได้ ในเวลานี้หลังจากมาถึงที่นี่คินเฟงเดินตรงเข้าไปในบ้านประมูล คำแนะนำ คุณได้เข้าสู่ บ้านประมูลลูโอฉวน หลังจากที่ระบบแจ้งเตือนพนักงานต้อนรับก็เดินเข้ามาและยื่นหนังสือลับเวทมนต์ให้กับคินเฟงและพูดว่า หากคุณต้องการซื้อหรือขายสินค้า คุณสามารถอ่านหนังสือความลับเวทมนต์เล่มนี้ได้ ใช่ คินเฟงพยักหน้าเปิดหนังสือลับเวทมนต์อย่างชำนาญ ในช่วงเวลาถัดมาหน้าฟังก์ชันแคตตาล็อกขนาดใหญ่ก็ถูกระงับต่อหน้าคินเฟง มีเพียงสองตัวเลือกในแคตตาล็อก รายการซื้อสินค้า สินค้าลดราคา คินเฟงจะไม่ขายสินค้าอย่างแน่นอน เขาจึงเลือกซื้อสินค้าโดยตรง หลังจากที่คินเฟงเลือกที่จะซื้อสินค้าหน้าใหม่อีกหน้าหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ รายการจะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆข้างต้น อาวุธชุดเกราะเครื่องประดับอุปกรณ์พิเศษภาพวาดการออกแบบยุทธปัจจัยสัตว์เลี้ยงคลาสย่อยและอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีหน้าค้นหาสำหรับผู้คนโดยเฉพาะ เมื่อเห็นสิ่งนี้คินเฟงก็ตกอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้ง ปัจจุบันคินเฟงมี buff มากมาย ทักษะ buff เชิงรุกที่สามารถซ้อนทับได้โดยการซื้อหนังสือทักษะ ได้แก่ลูกไฟขนาดเล็กสายฟ้าฟาดและความรอดจากแสงศักดิ์สิทธิ์ หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วฉินเฟิงก็ค้นหาหนังสือทักษะลูกไฟน้อยโดยตรง และช่วงเวลาถัดไป ผลการค้นหาปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ หนังสือทักษะไฟบอลขนาดเล็กตัวอย่างเอฟเฟกต์จำนวน เจ็ด ราคา เจ็ดสิบ เหรียญทอง สิบ เหรียญทองต่อสำเนา ผู้ขาย เอ็น พี ซี เฉินฉี หนังสือทักษะไฟบอลขนาดเล็กตัวอย่างเอฟเฟกต์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญทอง สิบ เหรียญทองต่อสำเนา ผู้ขาย รหัสผู้เล่นถูกตั้งค่าให้ซ่อน จุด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  เนื่องจากเป็นทักษะเวทไฟระดับต่ำของนักมายากล ราคาของหนังสือทักษะเล่มนี้จึงค่อนข้างถูก สิบ เหรียญทอง สำหรับผู้เล่นทั่วไปอาจใช้เวลานานกว่าจะสามารถซื้อได้ แต่สำหรับคินเฟงที่เพิ่งสร้างโชคลาภในโลกเงินที่เขามีก็เพียงพอที่จะซื้อหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กที่มีราคาต่ำกว่าในตลาดได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้คินเฟงก็เริ่มสแกนสินค้าโดยตรง คำแนะนำ คุณใช้ไป เจ็ดสิบ เหรียญทองและซื้อหนังสือทักษะไฟบอลขนาดเล็ก ดอกจันเจ็ด คำแนะนำ คุณใช้ไป หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญทองและซื้อหนังสือทักษะไฟบอลขนาดเล็ก ดอกจันหนึ่งพันเจ็ดสิบ คำแนะนำ คุณใช้ไป เจ็ดร้อย เหรียญทองและซื้อหนังสือทักษะไฟบอลขนาดเล็ก ดอกจันเจ็ดสิบ ภายในไม่กี่นาทีฉินเฟิงซื้อหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่ม และนี่คือราคาของคินเฟง สิบเจ็ด ดับเบิลยู บวกเหรียญทอง หนังสือทักษะบางเล่มมีของพรีเมียม บ้านประมูลมีราคาถูกที่ด้านหน้าและมีราคาแพงที่ด้านหลัง และไม่มีการกำหนดไว้ที่ สิบ เหรียญทอง หลังจากซื้อหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กจำนวนมากคินเฟงก็เริ่มดึงทักษะโดยตรงหนังสือ เมื่อหนังสือทักษะแต่ละเล่มกลายเป็นแสงสีทอง มันก็สลายไป บัฟลูกไฟขนาดเล็กของคินเฟงเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำแนะนำ คุณได้ดึง หนังสือทักษะไฟบอลตัวน้อย และบัฟของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ คำแนะนำ คุณได้ดึง หนังสือทักษะไฟบอลตัวน้อย และบัฟของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ คำแนะนำ คุณได้ดึง หนังสือทักษะไฟบอลตัวน้อย และบัฟของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ สิบนาทีต่อมาคินเฟงดึงหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กทั้งหมดออกมาได้สำเร็จและจบลง ในเวลานี้เขาเปิดแถบสถานะโดยตรงและมองไปที่บัฟลูกไฟขนาดเล็ก บัฟบอลไฟเล็ก เอฟเฟกต์ ทุกๆหนึ่งวินาทีจะปล่อย ศิลปะบอลไฟเล็ก หก ครั้งโดยอัตโนมัติกับเป้าหมาย หนึ่งหมื่น เป้าหมายภายใน หนึ่งพัน ดอกจัน หนึ่งพัน ยูนิตลูกไฟขนาดเล็กจะสร้างความเสียหายเวทติดไฟ หนึ่งหมื่น บวก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า ให้กับศัตรู ผู้ชายที่ดี หลังจากบริโภคหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มบัฟของลูกไฟขนาดเล็กที่เพิ่มขึ้นนั้นช่างน่าตกใจอย่างยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงระยะ หนึ่งพัน ดอกจัน หนึ่งพัน ที่ระยะนี้คินเฟงสามารถโจมตีสัตว์ประหลาดในป่าได้แล้ว และด้วยการเพิ่มพลังต้องห้ามแต่ละเป้าหมายสามารถปล่อยลูกไฟขนาดเล็กได้หกลูก นี่มันน่ากลัวเกินไปหน่อย เมื่อคินเฟงคิดเรื่องนี้ชุดของระบบแจ้งเตือนก็ดังขึ้น คำแนะนำ คุณสังหาร หมียักษ์ที่อัปเกรดแล้ว ระดับทอง ได้สำเร็จและคุณได้รับคะแนนประสบการณ์ สองหมื่น บวก สองแสนสี่หมื่นสองพัน คำแนะนำ คุณสังหาร หมียักษ์ที่อัปเกรดแล้ว ระดับทอง ได้สำเร็จและคุณได้รับคะแนนประสบการณ์ สองหมื่น บวก สองแสนสี่หมื่นสองพัน คะแนน คำแนะนำ คุณสังหาร หมียักษ์ที่อัปเกรดแล้ว ระดับทอง ได้สำเร็จและคุณได้รับคะแนนประสบการณ์ สองหมื่น บวก สองสี่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนน คำแนะนำ ระดับของคุณถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้ว และค่าประสบการณ์ส่วนเกินจะถูกเก็บไว้ชั่วคราวในกลุ่มประสบการณ์ ขีดจำกัดบนในปัจจุบันของกลุ่มประสบการณ์คือ สี่ร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้าน คำเตือน ไม่สามารถรับค่าประสบการณ์พิเศษได้อีกต่อไป มันถูกกระจายออกไปโดยอัตโนมัติ โปรดทำงานโอนงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อโอนงาน คินเฟงรู้สึกอุกอาจเล็กน้อย เขาไม่ได้ทำอะไรเลยและคลื่นแห่งประสบการณ์ก็เต็มเปี่ยม นี่มันรถบัสเกินไปใช่ไหม สิ่งสำคัญคือทักษะลูกไฟเล็กๆนี้ได้เปลี่ยนจากทักษะเดี่ยวเป็นทักษะที่สามารถโจมตีได้ หนึ่งหมื่น หน่วยในเวลาเดียวกัน ความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย หนึ่งหมื่น หน่วย โดยทั่วไปแล้วมีเพียงคาถาต้องห้ามในระดับสูงสุดเท่านั้น ดังนั้นคลื่นขององค์การเพิ่มขึ้นนี้จึงแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามหากคุณยังคงเพิ่มขึ้นต่อไปก็ไม่จำเป็นเนื่องจากหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กต่อไปนี้มีราคาสูงซึ่งถือเป็นเบี้ยประกันภัยร้ายแรง หนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กธรรมดาสามารถขายได้ในราคานับหมื่นเหรียญทอง ถ้าคุณเป็นคนโง่คุณจะไม่ซื้อหนังสือทักษะประเภทนี้ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงจะสามารถติดต่อพ่อค้าบางรายได้ในอนาคต ซื้อหนังสือทักษะลูกไฟขนาดเล็กในราคาถูกต่อไป และเพิ่มพูนบัฟนี้ หลังจากที่คินเฟงเสริมความแข็งแกร่งให้กับบัฟได้ชั่วขณะหนึ่ง เขาก็ปิดบัฟการโจมตีที่ใช้งานอยู่ทั้งหมด หลังจากปิดบัฟการโจมตีทั้งหมดแล้ว ฉินเฟิงก็เปิดหนังสือเวทมนต์แห่งการประมูล ศูนย์จุดเก้า และเริ่มซื้อหนังสือทักษะ ต่อไป ฉินเฟิงซื้อหนังสือทักษะสายฟ้าฟาด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่มและหนังสือทักษะไถ่ถอนแสงศักดิ์สิทธิ์โดยตรง หลังจากซื้อหนังสือทักษะประเภทเดียวกันจำนวนมากคินเฟงก็เริ่มดึงมันออกมาอย่างเมามัน หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง คำแนะนำ คุณได้ดึง หนังสือทักษะการถ่ายแสงศักดิ์สิทธิ์ และ buff ของคุณได้รับการปรับปรุงแล้ว โปรดเปิดแถบสถานะเพื่อตรวจสอบ หลังจากแยกหนังสือทักษะเล่มสุดท้ายแล้ว ฉินเฟิงก็เปิดแถบสถานะโดยตรงและมองไปที่ buff สายฟ้าฟาดและ buff แลกแสง buff สายฟ้าฟาด เอฟเฟกต์ทุกๆหนึ่งวินาทีจะปล่อย สายฟ้าฟาด โดยอัตโนมัติ หก ครั้งกับเป้าหมาย หนึ่งหมื่น เป้าหมายภายใน หนึ่งพัน ดอกจัน หนึ่งพัน หน่วยสายฟ้าฟาดจะสร้างความเสียหายเวทสายฟ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า ให้กับศัตรู buff การถ่ายแสงศักดิ์สิทธิ์ เอฟเฟกต์ทุกๆหนึ่งวินาที การถ่ายแสงศักดิ์สิทธิ์จะถูกปล่อยให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ หนึ่งพัน ดอกจัน หนึ่งพัน แต้มทำให้เกิดความเสียหายเวทมนต์แสง สองหมื่น บวก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า แต้มแก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ คนดีหลังจากทักษะทั้งสองได้รับการเสริมความแข็งแกร่งแล้ว พวกเขาทั้งสองก็กลายเป็นผู้ buff ระดับคำสาปที่น่ากลัวอย่างยิ่ง โดยพื้นฐานแล้วเปิดทักษะทั้งสามนี้เพื่อออกไปเพียงแค่วางสายอัตโนมัติก็เป็นอันเสร็จสิ้น มอนสเตอร์ในระยะ หนึ่งพัน ดอกจัน หนึ่งพัน แม้จะอยู่ในระดับที่สูงมากคาดว่าจะไม่สามารถต้านทานความเสียหายที่น่ากลัวนี้ได้ ในเวลานี้หลังจากที่เพิ่ม buff การโจมตีหลักทั้งสามแล้ว มันก็เริ่มเพิ่ม buff อื่นๆ นอกจาก buff การโจมตีแล้ว buff ที่ฉินเฟิงต้องการเพิ่มก็คือ buff หนาม เนื่องจากเป็นหนึ่งใน core buff จึงจำเป็นต้องเพิ่มเอฟเฟกต์ป้องกันเกราะ ในเวลานี้คินเฟงค้นหาอุปกรณ์ที่มีเอฟเฟกต์หนามโดยตรง เกราะหนามหมาป่าป่า เหล็กดำ ตัวอย่างเอฟเฟกต์ปริมาณ หนึ่ง ราคา สิบ เหรียญทอง ผู้ขาย สะพานโบราณ เอ็น พี ซี แผ่นเกราะป้องกันอาการบาดเจ็บหัก ทอง ดูตัวอย่างเอฟเฟกต์จำนวน สอง ราคา หนึ่งพัน เหรียญทอง ผู้ขาย เอ็น พี ซี เจียงหยุน อุปกรณ์ชุดเกราะจำนวนมากที่มีเอฟเฟกต์ป้องกันการบาดเจ็บปรากฏต่อหน้าคินเฟง และอุปกรณ์เหล่านี้ก็ไม่แพงมาก ดังนั้น คินเฟงเริ่มซื้อโดยตรงในปริมาณมาก